อุ้ยนี่ไง <laughs> ดูไม่ทัน
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
9:20 นะครับบอกไว้ก่อนเลยเพราะเดี๋ยวพี่เป็ดลืมทุกทีเลยแล้วก็มาไล่ถามกันนะฮะว่าพี่เป็ดเล่นกี่โมงอยู่กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวนี่เมื่อวาน500ได้มาแค่500ถือว่าชนะนิดหน่อยไม่เป็นไร แก้ตัวใหม่ฮะวันนี้วันหวยออกรีบลงคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนฆ่าเวลานะ ว่างๆก่อนหวยออกไม่รู้ว่าวันนี้ใครจะเฮงบ้างนะฮะแต่พี่เป็ดตั้งแต่ปีใหม่มาจนจะหมดปีแล้วยังไม่เคยถูกหวยเลยวันนี้อยู่กับสูตร auto turbo แล้วกันนะง่ายๆเหมือนเดิมเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่จะเห็นผลมากที่สุดใน3เทคนิคการเล่นของพี่เป็ดนะฮะก็ปั่นไปไหว้ครูที่เป็ด 2.5 อย่างนี้10 สปินดูซิเมื่อวานแมวลงวันนี้มันจะลงไหมถามว่าเพื่อนๆที่เป็ดเขาเล่นกันแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันก็ลงอะแต่มันก็เกลือตลอดเลยนะฮะไก่ตรงไก่แตกไม่ต้องพูดถึงไม่มีใครเห็นเลยเอาโอเค หนักๆหน่อยเมื่อวาน ไปหมุน เบ็ด15เว้ยมันได้มาแค่แบบเท่าทุนนะนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยอ้วนก็มาลงให้ดูจัดไป ค่อยๆหมุนนะขอลุ้นหน่อย ขอจังๆหน่อยเหอะวันหวยออกก็เคยหนำมาแล้ววันศุกร์วันจันทร์ส่วนใหญ่จะเป็นวันปังๆก็ไม่ปังเท่าไหร่สำหรับ สล็อตแปะแมวก็เบาได้ก็เบาลองไปดูซิพี่เป็ดพาไปทัวร์เกมนู้นเกมนี้ก็ไปตืดๆได้นะถ้าเกิดมันคันไม้คันมือนะแต่ถ้าเป็นน้องๆหนูๆที่เข้ามาดู ห้ามทำตามเด็ดขาดนะฮะให้คนอายุเกิน18เข้ามาดูกันนะ channel ขำๆมันลง2นะ ชุบลง2มาเฮ้ยมีแววมีแววเท่แต่ทุนต่ำนะทุน500หมุนที่ auto turbo อย่างนี้เลยแล้วก็รอลุ้นอย่างเดียวชั่วเข้าไป อุ้ยนี่ไง <laughs> ดูไม่ทัน ไม่ต้องรอเข้าโบนัสเลยนะนี่มาเลยพอถึงเข้าโบนัสพี่เป็ดว่ามันก็ได้ประมาณนี้แหละถ้าเป็นเพื่อนๆนะออกเกมได้เลยแต่พี่เป็ดขอปั่นยาวๆหน่อยไหนๆก็อุตส่าห์รีบตั้งใจทำให้มันลงแบบเร็วๆหน่อยเพื่อที่จะมีเวลามาดูก่อนหวยออก เป็ดขอลุ้นหวยหน่อยงวดนี้ไม่ใบ้ได้ไหมนะใบ้ทีไรถ้าพี่เป็ดใบ้ตัวไหนไปนะเทคนิคที่เราจะซื้อหวยถูกก็คืออย่าไปซื้อตัวที่พี่เป็ดใบ้เว้ยไม่มีความใกล้เคียงอะไรทั้งนั้นนะ ถ้ามันเหลือ1,000หยุดนะ อาจจะมีการกดเองหรือว่าออโต้ด้วยอะไรประมาณนี้ ดูก่อนดูทรงก่อน เอาถ้ามันเหลือ70สปินอุ้ยมีแถมอีกรอบหนึ่งอาจจะไปได้ 1,500 นะแต่ว่าพี่เป็ดจะเอาแบบนำๆนานๆมันทีซึ่งจริงๆอยู่กับพี่เป็ดนี่เน้นชนะนะออกไปได้แล้วอย่างเงี้ย ตามปกติพี่เป็ด landing ทิ้งไปเลยนะ 1,500 นะ ลองกดดู มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นฮะ ถูเข้าไปนี่มีเล็กน้อยมีเล็กน้อย เอามันเต็มแม็กนะเศษมัน เป็นไงเป็นไง bet 10ไก่นอกเกมนอกโบนัสนะฮะไอ้อ้วนนี่ <laughs> เหมือนจะลงก็ไม่ลง เอายังไงดี ตัดใจออกเกมนะเพราะว่า ถึงมันจะเข้าโบนัสพี่เป็ดว่ามันก็จะได้ประมาณนี้แหละนะเมื่อวานเราชนะน้อยวันนี้ชนะเพิ่มขึ้นอีกนิดเดียวก็ไม่เป็นไรอยู่กับพี่เป็ดเน้นชนะนะฮะอย่าไปเอามันกับมันมากกับอาแปะเนี่ยบอกเลยช่วงนี้เป็นเดือนๆที่ผ่านมาเนี่ยเบาได้เบานะฮะไปแล้วครับใครจัดหวยวันนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันเจอกันอีกทีวันจันทร์เลยนะครับบายบายไปแล้วครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ